สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่าง Style Ta นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเข้าหลังบ้าน YouTube 2020 นะครับ ปี 2020 นะครับ เป็นการเข้าหลังบ้าน YouTube ที่ง่ายแสนจะง่ายมากนะครับ เอาละครับ เราเริ่มจากการกดที่เข้าไปใน Google Chrome นะครับ ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ Google Chrome นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า YouTube Studio นะครับ เห็นอันข้างล่างนะครับ ไอหวยไม่ต้องไปอะไรนะครับ YouTube Studio นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ YouTube Studio กดเข้าไปเลยครับ อย่าไปกดดาวน์โหลดแอปนะครับ ให้กดใช้ Studio ต่อนะครับ วิธีนี้ง่ายมากครับ รอสักนิดนะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นเป็นหลังบ้าน YouTube นะครับ ว่าอันนี้มีคนติดตามเท่าไหร่ เท่าไหร่เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนะครับ เราจะสามารถดูรายละเอียดได้ภายในหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ช่องเมนูต่างๆที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับของเราสามารถกดเลือกดูได้นะครับ เอาละครับ วันนี้เราก็สอนการเข้าหลังบ้าน YouTube ไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ เราจะมาสอนเจาะลึกในเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์นี้นะครับ หรือหลังบ้าน YouTube เพิ่ม หรือรายละเอียดเกี่ยวกับหลังบ้าน YouTube นะครับ ขอบคุณครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่อง Style Ta ของเรานะครับ ขอบคุณครับ